แจ็คหม่าเผยความลับคนจีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนตกตะลึงเฉิน หลงหลิว เต๋อหัวโจซินเฉอฟังแล้วร้องไห้ หากชีวิตเราถือเงินทองเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความยากลำบาก หากชีวิตเราถือบุตรธิดาเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความเหนื่อยล้า หากชีวิตเราถือความรักเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความเจ็บปวด หากชีวิตเราถือการแข่งขันเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความตกต่ำ หากชีวิตเราถือความเอื้อเฟื้อใจกว้างเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความโชคดีมีสุข หากชีวิตเราถือความพอเพียงเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความสุข หากชีวิตเราถือบุญคุณเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ใจเมตตา คุณปฏิบัติกับคนอื่นเช่นใดคนอื่นก็ปฏิบัติกับคุณเช่นนั้น อย่าอวด หนึ่ง อย่าอวดอ้างเงินของคุณในโรงพยาบาล เพราะมันเป็นเพียงกระดาษหนึ่งแผ่น สอง อย่าอวดอ้างงานที่คุณทำ เพราะเมื่อไม่มีคุณจะมีคนอีกมากที่ทำได้ยอดเยี่ยมกว่าที่คุณทำ สาม อย่าอวดอ้างบ้านช่องของคุณ เพราะเมื่อคุณไปแล้วมันก็กลายเป็นรังของคนอื่น สี่ อย่าอวดอ้างรถของคุณ เพราะเมื่อคุณจากไปกุญแจรถก็อยู่ในมือคนอื่นแล้ว มีสิ่งเดียวที่คุณจะอวดอ้างได้คือสุขภาพที่ดีของคุณ ขอให้เพลิดเพลินกับชีวิตที่มีสุขภาพดี จงดูแลรักษาตัวเองให้ดี เนื่องจากอะไหล่ไม่อาจเข้ากันได้ และราคาสุดแพงที่สำคัญคือไม่มีของให้ เมื่อดูจบขอให้ได้แบ่งปันให้คนรอบข้างได้รับรู้ยิ่งมากยิ่งดี